ครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับสายชนตรอกรายแล้วนะครับ วันนี้บังเอิญครับผมกะว่าจะไปถ่ายแมคโครที่ หนองตะฮีบครับ บังเอิญมาเจอลุงวาดพอดีครับ ลุงวาดได้ของใหม่แล้วครับ
พูดไทยให้มันชัดๆหน่อยที
เอาชัดขนาดไหนอีก ลุงวาดได้ติดตั้งโซล่าเซลล์แล้วครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ทีมช่างมาจากไหนครับทีมช่างเนี่ย
จากโคกตูมครับ สวัสดีครับ
โคกตูม
โคกตูมประโคนชัยครับ
ประโคน อ๋อครับ รู้รู้ได้ไงว่าทางนู้นมีนี่ เอ๊ะ
ลูกชายติดต่อให้
อ๋อลูกชายติดต่อให้เหรอ สามแผง สามแผ่นครับ แผ่นโมโน ครับ นั่นที่เห็นขาวๆตรงปลายนิ้วผมอ่ะ คือ บ่อของพ่อกฤษครับที่ติดโซลาร์เซลล์เมื่อ ที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกครับ ห่างจากกระท่อมลุงวาดไปประมาณ ห้าร้อยเมตรครับนี่ ประมาณนั้นเนี่ยลุงวาดเนาะ ซึ่งข้าวแกกำลังงามเลยครับได้น้ำจากโซลาร์เซลล์นี่แหละ ทีนี้ลุงวาดก็อยู่ไม่ไหวแล้ว
ต้องเอาเหมือนกัน
ลุงวาดต้องต้องเอาเหมือนกัน เพราะว่าสวนแกครับเนี่ยทั้งไผ่ทั้งกล้วย ทั้งถั่วทั้งแตง แล้วก็วัวแกหลายตัวด้วยครับนี่ นี่สวนแตงสวนผักแกทุกเช้าแฟนก็จะมารับ ทุกวันจนชาวบ้านแถวนี้อิจฉาไปหมดแล้วครับ เศรษฐีย่อยๆครับเศรษฐีบ้านนอก ทุกวันน่ะ ถ้าไม่มีโซล่าเซลล์มาช่วยนี่ ลำบากเหมือนกันครับเพราะว่าฝนฟ้า บ้านเรามันสั่งไม่ได้ครับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวครับ
เนี่ยสักวันละสักวันละ สักวันละโก้อะ นี่ก็ปั้นปั้นทำราวใจกินเลย
ครับ นี่น้ำขนาด โอ้ขนาดนี้ครับห้าโมงเย็นแล้วครับนี่
ออกจากต้น
ห้าโมงเย็นแถมมีร่มบังแผ่นด้วยครับ ก็ยังได้น้ำระดับนี้ก็เป็น เป็นที่น่าพอใจของทีมช่างอยู่ครับ ว่าไงช่าง เออ
พอใจอยู่ครับ
ครับ พรุ่งนี้ค่อยค่อยลองใหม่เนาะ
ครับผมรอรอแดดมันพอดีมันมีต้นไผ่บังครับ
ครับ
มีต้นไผ่บัง
อ่ะเจ้าของเป็นยังไงบ้าง
โอ้พอใจมาก
อ่ะพอใจทำไง
พอมาพอใจ
เมื่อคืนออกน้อยกว่านี้
อ้าวพ่อค้าไก่ก็มาครับวันนี้ ชุมนุมชาวยุทธเนี่ย
จะไปเอาไก่แล้วทำแล้ว เดี๋ยวจะไปทำเห็ดด้วย
ท่อนิ้วครึ่ง
อันนี้เลย จะเอาไปทำช่างอะไรอย่างนี้
ครับพิกัดตำบลโคกยางครับลืมบอกไป ตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่วนช่างเนี่ยเดินทางมาจาก
ตำบลโคกตูมอำเภอประโคนชัยครับ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์บ้านเรา
แผงนี่กี่วัตต์ครับแผงนี่
อย่างนี้อยู่ที่สามร้อยสามสิบวัตต์ครับ
สามแผ่น
สามแผ่นครับสามแผง
พร้อมปั๊ม
พร้อมปั๊มหนึ่งพัน หนึ่งร้อยวัตต์ครับ ตอนนี้ช่างเก็บของ
ตอนนี้ช่างเก็บของอยู่ครับ
เสร็จเรียบร้อย
ใครสนใจก็ เบอร์โทรครับ ตามนี้เลยครับตามเสื้อ ครับเบอร์นี้แหละครับ
สองเบอร์
เดี๋ยวผมจะมาแวะมาถ่ายทำ กระท่อมลุงวาดอีกสักครั้งหนึ่งครับเพราะว่าอยากจะดูการเปลี่ยนแปลงของน้ำที่แกได้น้ำมาแล้วสวนของแกจะสวยงามขนาดไหนครับ โปรดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
นั่งเฉย